สวัสดีครับ มาพบกับผมรายการคุณวี Channel นะครับ วันนี้ก็จะมา ดูกันนะครับ ก็ระหว่างที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมา ผมก็แอบสร้างบ้านไปด้วยนะครับ นี่ไงครับสวยปะ <laughs> ซึ่ง มีอะไรจะบอกทุกคนด้วยนะครับ มาครับเวอร์ชันใหม่มาแล้วนะครับ 15.0 เท่าไหร่นะ .15 ป่ะ เนี่ยครับ ตรงเนี้ย 15 จุดจะโอ้ คุณคงจำได้นะเจ้าบ้านนี้ ตรงนี้ผมจำได้คาตาเลยครับ creeper มันระเบิดอะครับ แล้วผมต้องสร้างใหม่ แล้วผมก็มีตู้เย็นอันใหม่ด้วยเจ๋งปะ ในตู้เย็นไม่มีอะไรไว้แช่ครับ แล้วก็มีเกมอันใหม่ด้วย เจ๋งปะ เจ๋งปะ <laughs> เกมลูกสโนว์ตัวนี้ลูกสโนว์
เฮ้ย
แล้วก็ตู้นี้ก็ตู้หยอดน้ำครับ
ไอ้ อะไรดูนะ ไอ้ดูไอ้ ไม่ดูได้อะไรนะนี่ ปื๊ด
ทำเดือน โอเคนะครับเกมนี้ก็เกมวัวธนู ในนู้นมันก็จะมีไข่ไก่นะครับ นี่ก็เครื่องซักผ้านะครับ ซักไม่ได้จริงครับผมก็ทำเป็นโมเดลไว้อย่างนั้นแหละ ไอ้นี่ก็ตู้โชว์ของครับไม่รู้จะโชว์อะไรครับพอเดินเข้าไปปุ๊บมันกินของปั๊บเลยครับ โอ้ ตุ้ม ตุ้มตุ้มจะ คุณจะดูนะผมเข้าประตูนี้ใช่ไหม ผมเข้าประตูแรกดูประตูสองจะทะลุตรงนู้นแล้วประตูแรกจะทะลุไปไหน ที่เดิม ใช่ไหมใช่ แล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วก็จุ้มครับ จะใช่เยี่ยมครับผมมาทะลุที่เขาวงกตนะครับตอนนี้นะโอ้เขาวงกตบอกว่า <laughs> สร้างไม่เสร็จหรอก
มันบ้า
เฮ้ยซอมบี้นึกว่าซื้อตัวอะไร ฮะ นี่มา จอง โอเคก็โกเลมปะทะเนี้ย เราจะไปดูวันนี้นะครับ
เล่น
โกเลมปะทะ
กัดเล่น
ซอมบี้3ตัวนะครับ
บังอาจบังอา บ้านการเออ
ผมรู้ว่าโอ้โกเลมถือ
อะไร
โอ้นะครับโกเลมชนะหมดนะครับ โอเคครับ4ตัวแล้วครับ3 4เฮ้ยลูกซอมบี้เหรอ เฮ้ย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  โกเลมสู้ได้โกเลมสู้ได้ ไอ้ skeleton เนี่ย มันน่า มาเกี่ยวอะไรด้วยวะ โอเคนะครับไม่พอครับ ดุเดือดครับดุนะ โอ้ตูมครับตูมไปเลยครับตูมเลยครับโกเลมจะตายกันนะ โกเลมตายไปแล้วนะ เราจะมาสร้างโกเลม โกเลม โกเลม โอเคนะครับโกเลมตัวนี้ มันก็โดนใช้ โอ้นะอ่ะ เนี่ยผมยังงงมากเลยภาคใหม่เนี่ย ทุบกับอะไรก็ตายนะเดี๋ยวดูนะดูนะนะ ผมงงมากเลยจุ๊บอ่ะ จุ๊บอ่ะมาละ ไอ้ซอมบี้มันไม่รู้ ตะลุมมันตะลุมมัน โกเลมจะโดนลุมแล้วจะโดนลุมแล้ว จะมาดูกันนะครับโกเลมโดนซอมบี้ลุมหลายตัวนะครับโอ๊ย เจ็บเยอะ ไอ้สเกล หน่อยครับตายไปแล้วนะครับ ตายไปแล้วครับหนึ่งตัวผมว่า ไม่ได้นี่ครับ โอ้โอ้ผมว่าจริง โอ้โหผมมัน ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ซอมบี้แค่นี้โกเลมต้องใช้2ตัวดิ อย่างเงี้ย แล้วก็พูดว่าสักหน่อย ผมจะบอกทำไม ผมจะ เพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เราจะมาดูโกเลมต่อสู้กันนะครับโอ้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  โอ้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  โกเลมสู้สู้โกเลมสู้แต่ไม่บิน จุด โอ้โอ้ ปั๊มเนื้อได้เลย โอเคโกเลมสู้สู้โกเลมสู้สู้โอ้โห โกเลมสู้สู้โกเลมผมรู้ มั่วจังเลยเนี่ยอันนี้มั่วจัง โกเลมสู้สู้โกเลมตายแล้วครับหนึ่งตัว โครับ สุดท้ายครับตอนเจอซอมบี้เยอะๆโกเลมก็หิวไปอยู่นะครับ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ บล็อกทะลุอ่ะ ยิงเข้าไป เจอซอมบี้สองตัวโดนโกเลม จะมาดูกันนะครับ โกเลมสามตัว ซอมบี้จะเป็นอย่างไร ลองดูดิ ผมไม่เคยเหลือ มันก็เหลือไว้ให้ โอเคครับซอมบี้ โกเลมสองตัวซอมบี้ต้องหายตัวครับเอ้ยซอมบี้ขี่ไก่ ซอมบี้ขี่ไก่บักว่ะ ไปเล่นบอลเลยซอมบี้ ซอมบี้สู้สู้ดีกว่าซอมบี้มันเครียดเยอะ ซอมบี้สู้สู้จะไม่สุด skeleton ด้วยนะ creeper ไปดิ creeper creeper อย่ามานะ อย่า ไอ้นี่ ดูละ <laughs> นี่เราจะเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยนะครับ ผมห้ามว่าทุกคนอย่าทำอย่างนี้นะครับ ผมมัน จมเดอะริงอะเดอะริงอะ คลิปเลยนะเดินหนี เดินหนีเราแล้ว creeper มันเดินหนีปุ้มปุ้มปุ้มมันเตะโอ้ creeper โดน creeper หน่อยดิ ทุบเลย อย่าทับดิ
เยอะ
อ้าวโกเลมเผา เฮ้ยโกเลมตายด้วยกันเลย โกเลมหายไปไหน ช่างมันนะ ผมจะมาดู ผม นะครับ ผมไม่มีใครจะ โกเลมตีเสียง จอด เราจะโกเลมอีกตัว ผมจะซอมบี้เนี่ย โอเค โอ้โห ครับ โอ้ โอ้ โอ้ผมโลการเตือน
ดึกดึก ดึกดึก
อย่าลืม กดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ โว้ย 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 โอ้ ดาว ดาว แมงมุมบิน
เดินไหม ไหม ไหมอ่ะ
ดาวเฮ้ย โอ้โดได้ด้วย ดาว โอ้ ดู
อ้าว
ดูดูเอ้ยไม่บินเอ้ย บินได้เลย
เดี๋ยวจะไปเยอะครับ
เก็บของครับ โอ้โหโกเลมตาย ได้มาหลายตัวเลยครับ โอ้ น้าซอมบี้กี่คน โอ้ เอ้ย บุรุษขึ้นเร็วตา เอ้ย
บีบี
สำหรับวันนี้ก็จะจบคลิปเกมมึงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ กดไม่ได้กดไม่ได้
อะไร อะไร
โอ้ น้องเรียกตัวสับแล้ว เล็กไปแล้ว